กราบนมัสการครับ
ครับ
เป็นเป็นงานใหญ่บ่ค่ะปู่มื้อนี้
อ้าว งานรวยๆนี่แหละ
งานรวยๆหลวง
งานรวย
งานรวยงานเฮง
พ่อหลวงพ่ออะไรนะครับนี่
หลวงพ่อปากแดง
หลวงพ่อปากแดง
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
เคี้ยวหมากมากจนปากแดงเลยครับ
โอ
งานกับงาน้ บางศิลาฤกษ์ บางศิลาฤกษ์เก็บหอระฆัง
แล้วก็หลวงพ่อสร้างหอระฆังด้วย
อ่า
อืม
เพราะว่าจะ หาทุนสร้างหอระฆังไปมีเงินทองมาสร้างนำ
ก่อนก่อนที่จะพูด อาจารย์ก็บอกบุญอาจารย์ก็สร้างหอระฆังใช่ไหมครับ
อืมน่าใช่
เสียงดังๆหน่อยครับ เอฟซี
อืม
ไม่ได้ยินครับ
ครับ
กำลังสร้างหอระฆัง ดังออกดังก็สามตัววะ
โอ้ยโอ้ย
ๆเออจังซี่อาจารย์
นี่แหละค่ะ
อันนี้เด็ดขาดได้แล้วเนี่ย
อยากได้แล้ว
เออนี่แหละจุดประสงค์พวกผมมาคือสามตัวนี่แหละครับ
ตั้งหอแล้ว สามตัวปังปังในองค์นี่มันเป็นใบนี่เ
บอครับ
เออ
ฮ็ดแล้ว
ฮะ
ตัวแรกแล่นออกปุ๊บเลขเจ็ดพเบอร์เลยออกไปแรก
อืม
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
นางสวดมนต์อยู่กับสวดไปแล้วก็ตั้งสวดกฐินกันแล่นออกไปเลขเจ็ดพเบอร์เลย
เจ็ดเพอเวอร์
เลขเจ็ดเพอเวอร์
อืมเลขเจ็ดออก
เจ็ดเจ็ด จ้ะ เจ็ดหยังปู่
เลขเจ็ดออกเลขต่อมามันแลนไปเลยตีไปก็ทำไมเลขต่อมาเป็นเลขสามมัน
อืม อืม
เจ็ดแล้วก็สาม
อืม
อ่าสามเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
หลวงพ่อปากแดง
บัดนี้มาตรงกับอันนี้บัดนี้ หัวละครั้งนี่ก็ความกว้างนี่ สี่เมตรสี่เซน
อืม
สี่เมตรสี่เซน
เจ็ดสามกับสี่เมตรสี่เซน
อันนี้ อันนี้อันเสมากลาง วางวางสะเดือกัน
ค่ะ
อ่าเป็น สี่สิบสาม ความกว้างสี่สิบสาม
มักออกบ่ปู่ขะยามเฮ็ด
มากกว่า
โอ
ถ้าอันนี้ออกได้เนี่ยสามเมตรก็ออกสามศูนย์
้ ความกว้างสี่สาม
อันนี้ได้ยอดกฐินนั่นนี่
อืม
ถวายนี่ถือเลขได้สี่เขาถือว่าแสนหนึ่ง
อืม ถูกหวยใช่ไหมครับเจ้าภาพ
ผู้ถวายกฐินนี่คือถูกเลยนี่
โอ้เจ้าภาพถูกหวย
ถูก ถูกจักบาทปู่
ต่องวดกันเลยต่องวดเมื่อที่เขาพรรษานี่เทเทียนนี่กระทะนี่เอาเทกระเทียนกระทะถือเบอร์ยี่สิบหกนี่ออกสองหกเนาะ
โอ
เออ
อื้ ม
บอกว่าแลนไม่ซื้อข่อยเนี่ยเที่ยงแล้วนี่โยมซื้ออาจารย์
อืม
ซื้อเนี่ยมันดินี่มึงซื้อบริการซื้อรถเจ้าแต่น่ะลูกเขาซื้อให้
เออ
อืม
อืม
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
โอ้โห
งวดที่ออกสองหกนั่นบ่ค่ะปู่
สองหกตัวเดียว
อ๋อ
มึง
งวดงวดที่ออกไปแล้ว
แมน
โอ
บัดนี้
้
มาวัดเทียนนี่ที่ ร้อยสิบหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่ เลขออกสิบเอ็ด
อืมออกอยู่เรื่อย
ได้หอดเทียนพร้อมกันได้เขาได้มืองวดต่อมาน่ะงวดแรกก็ได้บ่
ว่าแต่บวงสรวง
ครับ
งวดสองมาต่ออีกเขาก็เลยกฐินเขาได้
อืม
ถวายแสนกว่าถวาย
ก็คือเจ้าภาพนี้ถูกหวย
ถูกหวย
จนมาเป็นเจ้าภาพกฐิน
ใช่
โอ
แม่น
จนมาเป็นเจ้าภาพก้ฐินเลย
งวดนี้ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
ที่มาที่ไป
ยอดกฐินเนี่ยปู่
แล้วกฐิน
จ้ะ
แล้วก็ถินไปได้ผลแล้วมันจำไม่แล้ว
หางมันเท่าไหร่ครับ
เอาแต่หางก็ได้ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อย
ห้าสิบห้าสิบตังค์
ฮะ
ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์
ห้า
ห้า
ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์
อืม
อืมหกห้าศูนย์
หืม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
อันนี้ยอดกฐิน
ไปลืมลืมลืมถ่ายรูปไว้
โอ้
ครับ
หกห้าศูนย์
แต่ว่าญี่ปุ่นในห้องนะเดี๋ยวย่างไป
ครับ
ถ่ายมันบ่ค่ะอาจารย์
เสียยุบ
แมนใช่ไหม
หกห้าศูนย์
ถ่ายมัน
หกห้าศูนย์
ห้าสิบสตางค์
อืมแค่นั้นละ
อืมห้าสิบสตางค์นั่นแหละครับหกห้าศูนย์
เออหกห้าศูนย์
อ่า มานี่ก็เลยว่า เฮ็ดอันมันอยู่นี่ ปะขันว่าที่ให้ดีเนาะมันบ่
อืม
ค่ะ
ก่อนมานี่บอกอันเก่าก่อนเด้นี่
ครับ
ฟังความเชื่อนะ
ครับ
ตรวจทั่วขึ้นวันเนาะ
ครับ
วันทำมายืนบ่
ครับ
ปากปั๊บนี่
อันนี้คือเลขจุดธูป
หนึ่งสี่สามออกแล้ว
โอ้
จุดธูปแม่นบ่
เลขทูปวันนะ
อืม
อ่า
วันนี้หนึ่งสี่สามจุดทูบบอกแล้ว
อ่าออก แต่นี่เน้นๆได้เด้อลางนี่
อืม
หัวครั้งนี่เน้นได้ลาง
ตัวไหนครับอาจารย์
อ่า สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
สี่สิบสามเนี่ย
สี่สิบสาม
เก้าเก้าสี่เก้าเก้าสี่ ลางสองตัวลางลางเห็นได้สี่สามกับสามเก้าสี่
กลับไปกลับมา
สี่สามเก้าสี่ลางอย่างเดียว
สี่สามเก้าสี่ล่างอย่างเดียว
สี่สามเก้าสี่ล่างอย่างเดียว
บนสามเจ็ดศูนย์
บนสามเจ็ดศูนย์
สามตัวสามเจ็ดศูนย์นะคะ
แม่นในองค์ในองค์
อืม
บอกไปแล้วฟันทอง
ฟัน
สามตัวรวย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่ทันไม่ทัน
สามเจ็ด
เก้าสี่
เก้าสี่น้ำบ่อาจารย์
ฟันธง
แม่น
ฟันธงตัวไหนนะครับ
ล่างสามสี่หรือกับรับเก้าสี่
อืม
อ่าหอละครั้ง
หอระฆัง
จ้า
สามตัวบน
อ่า สามตัวบนเจ็ดสามศูนย์
เจ็ด
เจ็ดสามศูนย์นะคะ
เจ็ดสามศูนย์
แล้วหนึ่งสี่สามเดี๋ยวปู
หนึ่งสี่สามมันเขาถูกไปแล้วเขาถูกไปแล้ว
อันนี้ถูกไปแล้ว
โอ้อันนี้เอาออกเลย
เขาถูกไปแล้วเขาถูกไปแล้วถูกหมู่บ้านเนี่ย
อืมอืมโอ้
หกอัน
อ
เลขออกหมู่บ้านนี่ออื
เขาได้แล้ว
ม
กหนึ่งสี่
อืม
โอ้
เป็นลมเลยยันนั่น
โอ้ได้เยอะอะปู่
เป็นลมเลยเหรอครับ
ถูกจนเป็นลม
องค์ก็จะแตกเลยองค์
โอ
เรียกไง
้
โอ้
องค์เล่าเลย
โอ้
ถือถือจนโอ่งเล่า
ดัง
มันก็ถึงเรียก
ถูก
โอ้
ถูกจนเป็นลมเลยเหรอ
เป็นลมแหละนั่น
โอ้โห
ถือหลายบ่ปูหมู่บ้านหนึ่งสี่
ต่อยอดต่อยอดอีกต่อยอดอีกต่อยอดต่อยอดหาหมื่นบ่
โอ
โอ
เจ้าภาพ้ต่อยอดห้าหมื่นถูกจน
้
ต่อยอดอีก
เป็นลม
อืม
ต่อยอดสร้าง
อืม
ถือจนเป็น
สร้าง
ทั้งหอระฆัง
ลม
อืม
เป็นเจ้าภาพงาน
โอ้
ทั้งหมดมันสองแสนกว่า
กฐินเลยเนาะค่ะ
โอ
หมู่บ้านนี่เลขออกหนึ่งสี่นะมันบ่ค่ะ
้
อืม
เป็นล่มเลย
ถูก ถูกได้เป็นเจ้าภาพกฐินนี่ใช่ไหมครับ
ถือจนเป็นลมเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
เจ้าภาพเนี่ยฮะ
หนึ่งสี่ถูกจนเป็นล่ม
อ้าเขาถือเลขกันหลายหมู่บ้านนี่
โอ้
เขาบ่เคยถือเรียนมือเขามา
เจ้าภาพกฐิน
เออ
เขาลูกคนเจ็กเด็กเขาบ่เคยมาเขาถือเขามาถือไปด้วยเขาเลยมา
เนาะค่ะ
เขาเขาถูกกับอาจารย์นี้ใช่ไหมครับ
แต่แต่เขาถือเขามา
อืม
เขาถือ
เราไม่ทันเมื่อวานเนาะ
ครับ
อืม
เมื่อวานนี้ไม่ทัน
เสียดายเมื่อวาน
เปิดวันนี้
เสียดายเสียดาย
ถือสลับกันนะเป็นมือเพิ่งว่าขามไปเบื้องนี่นะ
ครับ
ภูมิเทวดาตัวอยู่นี่ตัวแล้วก็ถือถือตัวตัวนี้นะมันนี่ไม่ไหน
อืม
เอาอาจารย์ย้ำตัวเลขอีกสักรอบหนะครับผม เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีครับ
เอา เลขสามตัวก็จะเจ็ดสามศูนย์
ครับ
นะ ล่างก็สี่สามเก้าสี่นะ
ครับ
อ๋อละครั้งละเน้นตัวนั้นแหละ
ค่ะแล้วก็ขันน้ำมนต์เนี่ย
อันน้ำมันก็เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามเนาะ
อ่า แน่นอนแต่ว่าเรียงรางแน่นอน แน่นอนแน่นอนแหละ
ล่าง
กว้างสูงล่างน่ะบนน่ะ เก้าสี่ กว้างสี่สาม
อืมหอละ
อืมฟันธงเลย
ฟันธงฟันธงล่างอย่างเดียว
คัง
ล่างอย่างเดียว
ครับ
อืม
มาร่วมมาร่วมสร้างหอระฆัง
การผู้ใดได้โซ่ลาภก็มาร่วมสร้างของครั้งเลย
โอ
ค่ะ
อืม้
ครับผม
งวดต่อไปละสิ้นเดือนนี่ละ
วัดหลวงพ่อปากแดง
อืม อืม
ใช่
หืม
ปากแดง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 พุ่นแล้ว รวยรวยรวยพุ่นแล้ว
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเอา
โอ้ คักเนาะอาจารย์เนาะโอ้สุดยอดเลย
มันตรงเลย
ก็เป็นแนวทางนะปู่เนาะ
งวดก้อนก็ถือกหลายจนไม่มองอยู่แล้ว
อืม
ไปดีโยมโดยกอไฟเหมือนตัว
เอาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ มันเป็นยังไง
อ่า
อย่าเพิ่ง
ไปรี่อยู่กอไผ่
นี่โยมตัวนั้นมัน โทรศัพท์มา ตัวไหนล่ะหลวงพ่อ
อืม
ไปหอดมือแต่ดอก
ถูกหลายจนแบบว่าได้ไป
พูดแล้วไปรีอยู่กอไฟไปเนี่ย
รี่อยู่กับไพ่ได้อพี่น้อง
ไป
บาง
ถูกหลายจะได้รีอยู่ขอไผ่
ไปหลบอยู่กอไผ่เหรอครับ
อ่าไปรีบลบเงินแหละ
เนาะค่ะ
อืม
คือได้
นี่ญาติโยมเลย
ย่าน ย่านย่านบ่อาจารย์
ญาติโยมเขามาหามาถามมันมันนั่นมาถามดูโพด
คือได้ไปรี่อยู่กอไผ่
อืม
มาหาเขามาได้ท่านใดบอกกันนะท่านใดมือนะ
เขาถามแต่เลข
เออ
ถูกเรื่อยว่าติค่ะ
หลาย
เขาอยากให้มือเดียวพร้อมกันนะนะ
โอ
อ้ืม
ต้องต้องไปลี่อยู่ในกอไผ่
อืมย่างพูดแล้วไปเขาไม่เห็นดอก
อืม
บ่ธรรมดาเนาะ
บ่เห็นปู่ดอกเนาะ
หลวงพ่อปากแดงเนาะ
รับสายบ่ไหว
อืม
หลวงพ่อปากแดงหนึ่ง
อืม
องค์กร
ใช่
สี่
องค์กรเกือบรุดแบบแล่นไหล
แล่นหนีญาติโยมเนี่ย
อืม
ญาติโยมจนเป็นเป็นลมเนาะค่ะ
นึกว่าต่อ
จ้ <laughs>
ได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินให้ปู่
บัดนี้กฐินนี่เขาก็ได้อันนี้ก็ กระจองเบิดแล้วนี่งบนี่สี่แสนเขาเอาผู้เดียว
โอ้เจ้าภาพเจ้าภาพ
อ
งวดืต่อไปกันได้อีกอันไหน
ม
เจ้าภาพใหญ่
นี่ละ
เจ้าภาพจองเลยสี่แสน
บอกเราได้ในงวดต่อไปนี่นี่ตัวนี้ละนี่
ครับ
อืม
เขาเอาตัวนี้ละ
ตัวไหนครับเน้นๆเลยครับผม
เอาก็เน้นเจ็ดสามศูนย์ก็อ่าก็สี่สามเก้าสี่นี่นะ
เน้นเจ็ดสามศูนย์
โอ
อืม
เจ็ดสาม
เจ็ด
บ่หลายคู่เนาะ
้
สามศูนย์สี่สามเก้าสี่
อ่าอันนั้นมันบนสามตัวอันนี้ล่างอย่างเดียว
ครับ อืมถูกจนพระต้องไปลี่
อืม
แลนดีเลยบ่จ๊ะ
อ่ามีกองไฟ
ลี่โยมเลยละพี่น้องอยู่ขออภัย
ดีโยม บ่ธรรมดาเนาะค่ะปู่
หลวงพ่อปากแดง
ครับ โอ้คักเนาะปู่เนาะ
เป็นเจ้าภาพกฐิน
เนาะถูกจนได้เป็นเจ้าภาพกฐินเลยนะครับเนาะ
ค่ะถูกจะได้เป็นเจ้าภาพกฐินเนาะค่ะ
อันนี้มันจะพากฐินตัวนี้พากฐิน
ครับ แนวทางนะครับของปู่ปากแดงนะครับผมถูกจนได้เป็นเจ้าภาพกฐินเลยนะครับผมแนวทางนะฮะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะตัวเน้นของปู่ก็คือ สามเจ็ดศูนย์ เก้าสี่ แล้วก็ สี่สาม นะครับผม หกห้าศูนย์ เจ็ดสาม นะครับ เนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ